สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านในค่ำคืนนี้ กลับมาติดตามเรื่องราวของลมฟ้าอากาศที่เราต้องเผชิญและทำความเข้าใจกันเช่นเคยนะครับ คืนนี้เราจะมามองภาพยาวไปอีกสักหน่อยนะครับกับแนวโน้มอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายน แล้วก็อาจจะถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับในเรื่องของฝน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในบ้านเราช่วงนี้มีผู้กำกับหลักนะครับพี่น้องที่น่าสนใจนั่นก็คือกระแสลมในระดับบนนะครับ มันจะกำกับทิศทางลมฟ้าฝนอย่างไรและมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างนะฮะเราก็ไปติดตามกันเลยนะครับ เรามาสตาร์ทกันที่ปัจจัยควบคุมความร้อนความเย็นกันก่อนนะครับพี่น้องตลอดช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายนนี้ พื้นที่ประเทศไทยส่วนใหญ่จะอยู่ภายใต้อิทธิพลของความกดอากาศเกณฑ์ปกติถึงความกดอากาศต่ำนะครับ ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เฮกโตปาสคาลนะฮะซึ่งค่านี้ค่าระดับนี้ถือว่าไม่ต่ำมากนะครับพี่น้องจนถึงขั้นที่จะลากให้เกิดหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนหรือ heat low ได้เหมือนในช่วงก่อนหน้านั้นนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องในช่วงเช้าสายของแต่ละวันจะยังคงมีความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะครับ ระดับเริ่มต้นนั่นก็คือ หนึ่งพันสิบสอง นะครับเฮกโตปาสคาลแผ่ลงมาปกคลุมสลับเข้ามาบ้างนะครับ ซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับพี่น้องการมีอากาศเย็นกำลังอ่อนเข้ามาแทรกแบบนี้แทนที่จะทำให้เย็นลงมันอาจจะกลายไปกด การก่อตัวของเมฆชั้นต่ำทำให้แสงแดดส่องลงมาได้แรงขึ้นนะฮะส่งผลให้เรารู้สึกร้อนนะครับพี่น้องร้อนอบอ้าวมากขึ้นได้ในช่วงกลางวัน ทีนี้เมื่อดูแผนที่ความกดอากาศนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องลองมองไปที่มุมบนขวามือนะครับของแผนที่บริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามตอนบน เห็นอะไรบ้างครับพี่น้องตรงนั้น ก็เราจะเห็นว่าตั้งแต่ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเป็นต้นไปจะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นมาบริเวณนั้นนะครับซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณนี้เป็นสิ่งที่ ถ้าพี่น้องคุ้นเคยกันดีผมมักจะเรียกว่าหย่อมในตำนานนะครับพี่น้องหย่อมแอลในตำนาน เพราะมันจะปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยครั้งมากๆนะโดยเฉพาะในช่วงก่อนเข้าฤดูฝนและตลอดฤดูฝนนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี หน้าใหม่นะฮะหรือท่านที่อาจจะสงสัยว่าทำไมหย่อมความกดอากาศต่ำมันชอบไปเกิดตรงนั้นจังนะฮะผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้นะอธิบายถึงที่มาที่ไปของมันสักหน่อยนะครับพี่น้องของเขาสักหน่อยเป็นความรู้ที่ เราจะได้ใช้ทำความเข้าใจพยากรณ์อากาศในช่วงฤดูฝนกันบ่อยๆแน่นอนนะครับ เรื่องมันก็เริ่มจากว่าการเอียงของแกนโลกนั่นเองนะฮะในช่วงฤดูร้อนของซีกโลกเหนือนี่ฮะซึ่งรวมถึงช่วงก่อนและเข้าฤดูฝนของไทยขั้วโลกเหนือจะเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์มากกว่าขั้วโลกใต้นะฮะทำให้ซีกโลกเหนือนั้นได้รับพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์เต็มที่นะครับในขณะที่ทางขั้วโลกใต้นั้นเขาก็จะเข้าสู่ฤดูหนาว ประกอบกับลักษณะภูมิประเทศบริเวณอ่าวตังเกียนะครับพี่น้องลองนึกภาพนะครับเห็นไหมครับมันจะมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะหรือปากอ่าวนะฮะที่เปิดออกสู่ทะเลจีนใต้แต่ด้านอื่นๆนั้นถูกโอบล้อมด้วยแผ่นดินของเวียดนามและก็จีนนะฮะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์แบบนี้มันเอื้อต่อการกักเก็บความร้อนและความชื้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้พอแผ่นดินแถบนี้นะครับได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์เต็มที่ในช่วงกลางวันนะฮะพื้นดินก็จะร้อนจัด เมื่อพื้นดินร้อนอากาศที่อยู่เหนือพื้นดินเขาก็จะลอยนะฮะลอยตามไปด้วยตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ อากาศร้อนจะมีความหนาแน่นน้อยลงนะฮะแล้วก็ลอยตัวสูงขึ้นนะครับพออากาศด้านล่างลอยตัวขึ้นไปมากๆนะครับบริเวณพื้นดินก็จะเกิดอะไรครับพี่น้อง สภาวะเหมือนอากาศเบาบางลงหรือที่เราเรียกว่าความกดอากาศต่ำลงนั่นเองครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมบริเวณนี้จึงเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำได้ง่ายนะฮะแล้วก็บ่อยครั้งในช่วงต่อไปนี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฝนในไทยล่ะครับเกี่ยวมากเลยนะครับเพราะว่าเมื่อหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียนี้มีกำลังแรงขึ้นนะครับพี่น้อง เขาก็จะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กนะครับหรือเครื่องดูดที่จะคอยดึงดูดหรือเหนี่ยวนำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะลมเซาเวสที่พัดผ่านพื้นที่ประเทศไทยอยู่แล้วนั้นมีกำลังแรงขึ้น และพัดเบนเข้าหาตัวหย่อมมากขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้อง เมื่อลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเต็มไปด้วยความชื้นนะครับพัดแรงขึ้นและปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยมากขึ้นก็ย่อมส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง นี่แหละครับคือที่มาที่ไปนะครับของประโยคพยากรณ์ที่เราได้ยินนะฮะพี่น้องจะได้ยินกันบ่อยๆในฤดูฝนนั่นก็คืออะไรครับฝนจะ เพิ่มขึ้นเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นพัดเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียนะฮะจะได้ยินกันบ่อยๆพอเข้าใจภาพรวมกันแล้วนะครับ ถัดไปเรากลับมาที่ภาพรวมอุณหภูมินะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายนนี้กันต่อนะครับ ด้วยความกดอากาศที่ค่อนข้างต่ำนะฮะและมีอากาศเย็นแทรกเข้ามานะฮะเข้ามาก็จะทำให้ในช่วงเช้าสายนะฮะอุณหภูมิโดยรวมจะสูงขึ้นเล็กน้อยในทุกพื้นที่นะครับ ก็เนื่องจากว่าความกดอากาศสูงที่แทรกเข้ามานั้นไม่พอที่ให้เย็นนั่นเองนะครับเฉลี่ยเกือบทุกภาคที่พี่น้องเห็นในภาพนะก็จะอยู่ราวๆ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับยกเว้นพื้นที่ภาคเหนือตอนบนแล้วก็ด้านตะวันตกที่ยังเย็นกว่าพื้นที่อื่นเขานะฮะก็จะอยู่ราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะฮะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้จากอิทธิพลคลื่นกระแสลมตะวันตกนะครับ ส่วนช่วงบ่ายอากาศจะร้อนอบอ้าวแน่นอนนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาและพื้นที่ภาคเหนือล่างนะครับและกับภาคกลาง ภาคกลางหลายจังหวัดก็มีโอกาสแตะ สี่สิบ องศาได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะในวันที่แดดแรงๆนะครับพี่น้อง ภาพถัดไปเรามาดูลมใกล้ผิวพื้นกันบ้างครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับ ประเทศไทยตอนบนนะฮะระบบลมจะกลับมาเป็นลมประจำฤดูร้อนอีกครั้งนะฮะคือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดด้วยกำลังอ่อนนะครับ กำลังอ่อนถึงปานกลางโดยพื้นที่ภาคเหนือมีลมตะวันตกแทรกสลับบ้างตลอดช่วงนะครับพี่น้อง ภาคใต้ที่เราเห็นก็ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ก็เป็นลมตะวันออกกำลังอ่อนนะครับพอถึงวันที่ ยี่สิบสาม ลมก็จะเริ่มแปรปรวนนะฮะเปลี่ยนเป็นลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนนะฮะทิศทางลมพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงที่ผมทำไว้นะฮะ ในขณะที่ภาพถัดไปนั้นก็คือการเคลื่อนไหวของลมระดับบนนะครับพี่น้องจุดเปลี่ยนสำคัญหรือผู้กำกับหลักเนี่ยฮะที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะพี่น้องจะเห็นลมระดับบนเริ่มเปลี่ยนไปนะฮะไม่ได้พัดเป็นลมฝ่ายใต้แรงๆเหมือนเดิมแล้วนะครับ ศูนย์กลางแอนตี้ไซโคลนเขาก็ขยับออกไปไกลถึงแปซิฟิกนะฮะทำให้ลมฝ่ายใต้ที่เคยพัดเข้า ตอนบนของไทยนะครับ ที่พัดเข้าไปช่วยเหวี่ยงฝนตอนบนของไทยอ่อนกำลังลงมากโดยทั่วไปเห็นไหมครับพี่น้องสเกลมันจะออกสีน้ำเงินเข้มๆนะฮะแต่ภาคเหนือตอนบนยังคงมีคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดปกคลุมอยู่ ถัดไปก็คือในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายนการเปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้นนะครับพี่น้องคลื่นกระแสลมตะวันตกเริ่มตวัดปลายลมลงนะครับพัดกลายเป็นลมเหนือนำพาเอาอากาศที่แห้งและจมตัวเข้ามาปกคลุมพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ลมระดับบนยังคงเป็นลมตะวันออกนะครับพัดผ่านตลอดช่วงด้วยกำลังปานกลางนะครับทิศทางลมบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองนะ ดังนั้นนะครับเมื่อเรานำปัจจัยทั้งหมดนะครับมาประมวลผลและจะเห็นภาพนะพี่น้องจะเห็นภาพแนวโน้มฝนในช่วงนี้ชัดเจนขึ้นโดยพื้นที่ประเทศไทยตอนบน เหนืออีสานกลางตะวันออกแม้ลมระดับล่างนะฮะจะเป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาต่อเนื่องนะครับแต่ด้วยกำลังลมนั้นก็ยังอ่อนนะครับเป็นปกติของฤดูร้อนประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของลมระดับบนที่อ่อนกำลังลงนะครับพี่น้องมี และมีคลื่นลมตะวันตกหรือคลื่นกระแสลมตะวันตกที่ที่เป็นลมเหนือที่พัดลงมาเป็นลมแห้งและกดอากาศนะครับเข้ามาปกคลุมปัจจัยเหล่านี้ก็จะทำให้การยกตัวของอากาศทำได้ยากขึ้นนะ ยากมากขึ้นนะครับพี่น้องส่งผลให้ฝนฟ้าคะนองจะลดลงอย่างชัดเจนนะครับในทุกพื้นที่ตอนบนโดยทั่วไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปโดยในพื้นที่ภาคใต้สถานการณ์ก็จะต่างกับเขานะครับต่างออกไปก็คือในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง เมษายนฝนจะลดลงไปบ้างจากสปีดลมมรสุมที่อ่อนกำลังลงแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเป็นต้นไปนั้นพื้นที่ภาคใต้ เมื่อลมระดับล่างเริ่มเปลี่ยนทิศนะฮะเป็นทิศก็คือเป็นลมใต้นะครับทางขวามือแล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาสอบกัน นะฮะแล้วก็ยังมีลมระดับบนคอยเหนี่ยวนำความชื้นและช่วยยกตัวก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้กลับมามีฝนเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องเพิ่มขึ้นได้อีกครั้งนะครับ มาดูผลการคาดการณ์จากแบบจำลองสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนกันก่อนตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะถึง เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ภาพแบบจำลองนะฮะก็แสดงภาพแอนิเมชันของเมฆฝนนะฮะสอดคล้องกับที่ เราได้เล่านะฮะเล่าปัจจัยกันมาเลยนะครับวิเคราะห์ปัจจัยกันมาคือทุกภาคจะมีฝนไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่ฮะตกได้เป็นเพียงบางแห่งบางจุดเท่านั้นจริงๆนะครับพี่น้อง โอกาสที่จะพอมีฝนอยู่บ้างก็คือบริเวณที่เป็นต้นลมของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้เช่นพื้นที่ภาคตะวันออกชายฝั่งนะฮะ ชายขอบพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันชายฝั่งเช่นกันนะครับ และเมื่อเราดูมาดูภาพรวมนะครับในวันถัดๆไปจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงเช้า ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ยครับพี่น้อง ประเทศไทยตอนบนนะฮะเหนืออีสานกลางตะวันออกนะฮะพี่น้องจะเห็นว่าสภาพอากาศค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ โล่งนะครับไปเกือบทุกพื้นที่เลยนะครับอาจจะมีเมฆครึ้มๆหรือฝนเล็กน้อย มากๆนะครับบางจุดบางแห่งเท่านั้นบริเวณชายขอบชายฝั่งนะครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเป็นต้นไปนะครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยข้อมูลคลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายนอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ สำหรับทะเลอันดามันนะตอนบนคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับและก็จะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็ตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ